ดีค่ะท่านผู้ชม จะพามาชมร้านกาแฟชายทุ่งนะคะ ร้านกาแฟชายทุ่งนี้นะคะ หรือพวกเราจะเรียกว่าร้านกาแฟพระเทพนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ ลมเย็นมากเลยนะคะ ท่านใดร้อนๆอยู่บ้านนะคะ มานั่งจิบกาแฟที่ร้านกาแฟชายทุ่งนี้ได้เลยนะคะ ก็อันนี้คือพื้นที่รอบนอกด้านนอกด้านหน้าเท่านั้นนะคะ ยังไม่ได้พาไปชมด้านในด้านหลังนะคะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูข้างในกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะ ประตูใช้เลื่อนนะคะ ประหยัดพลังงานนะคะ เข้าไปด้านในนะคะ ก็จะมีจุด จุดรับกาแฟนะคะ มีของกรุบกริบจำหน่ายนะคะ แล้วก็มี มีเคาน์เตอร์ของกาแฟนะคะ เคาน์เตอร์กาแฟนะคะ
เชิญหมายเลขศูนย์สามสามที่ช่อง
แล้วก็มีเค้กขายนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะเชิญทุกท่านที่อยู่ในละแวกรังสิตปทุมธานีนะคะ
หนึ่ง ค่ะ
มาอุดหนุนที่นี่กันได้นะคะ นะคะ ขอบคุณค่ะ